เออ หมดแล้วครับผม อ่ะ เพิ่นจะให้ตัวเก่งๆอีกสามตัวเพิ่นว่ามา เออเอา เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนถามให้ดอกเอาพี่น้องเอ้ย รอทั้งประเทศ น้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่า เออ พญาแถนเลย คือมาหลายแต่ปูเอ้ยลูกหลานมาอย่างที่หลายสักหลายแน่แท้พุ่นน่ะ เห็นบ่น่ะปู เออ บ่เอามาทางที่กับทิศทางที่ เอออ่ะ เอา เออเอา
มื้อนี้ กูก็ดีใจเด้อย่างน้อย ก็ได้มีหมู่มึงพากันมาเอาบุญ บ่เป็นหยัง
ลูกหลานบ่ได้ยินปู
มื้อนี้กูดีใจ ต่อว่า สิฝนฟ้าตกลงหมู่มึงก็พากันมาด้วยที่ใจ ด้วยที่สายบุญ มื้อนี้ กูขอให้เป็นหยังคือกูเสียงกล้อง
เป็นสิ่งใดหรอก เอาไม้ไก่ๆแล้วเนี่ยให้เราห้องใส่รถ เราห้องใส่เลย
มื้อนี้กูดีใจเด้อย่างหน่อยหมู่มึงฝนฟ้าตกลงกับพากันอยู่ความเอาบุญน้ำกู งวดสิมา กูขอให้หมู่มึงได้เฮงเฮงปังปังคือเก่า
สาธุ
บาทที่นี้ มันสิเมียอีใดบักใดมากล้าบนกับกูบ่งวดสิมาย่างออกมาเดี๋ยวนี้
เอา
ขันบนก็คือกูสิเอาสร้างเก้าเสีย หมู่มึงอยู่นี่ มีบ่ ขันได้โชคลาภร้อยของกูแล้วมันสิมีบ่ สายบุญแท้ กูเหลียวเบิ้งยืนนี่ พญาสร้างจากกีตำเรื่องมึงบอกหมู่มันเด้อ
ครับผม
มันสิมีบ่ คันมีกูสิให้เป็นผืนสี่เหลี่ยม
หืม
ผืนสี่เหลี่ยม ย่างออกมาเดี๋ยวนี้ คันมันมี อีใดบักใดสิเป็นกองเงา ย่างออกมาคู่กัน ผู้สิเบิ้งผู้ใดเป็นสายบุญแท้ กล้าให้ มึงกล้าให้กูกูกล้าให้มึงได้คือกัน อย่าให้ล่างเพิ่นต้องได้แลน กับในสิ่งจังสี กูบ่ให้ล่างแลน กูสิให้สายบุญ อีใดบักใดสิเป็นสะพานบุญสะพานพญาสร้างบานี้พญาสร้างเข้าเสียกจากกีตำเรื่อง ก็ให้มึงซื้อเอาเด้อกับปัก ผู้สร้างนั่นล่ะ กับกองเงา มันมีบ่ผู้ใดที่เป็นประธานกองเงาสายบุญแท้แน่นอน เป็นหยังอีกบัด มันว่าหยัง ขอแน่เพิ่นว่าขอแน่ กองเงา
กองบนกองเย้าบ่ อ๋อเจ้าภาพกองเย้า
มึงสิบนเอาแม่นบ่
นั่น
คันมึงกล้าบนคือเสียงเรียงหน้ามึงสิว่าจังได บักนั่นซื้อหยัง มโนครับ ปาท่านปาท่านลงท่านมีอีกบ่เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดเอา เอ ซี
ให้พากันหมุนเอาเด้อหมุนเอาหมุนเอา
เก้าศูนย์แปด
อย่าเบือกอย่าเบือก
เก้าศูนย์แปดนะครับ
เก้าศูนย์แปดนะครับ เป็นเจ้าภาพด้วยกันเด้อ
แล้วก็อย่าอ่านอย่า
เก้าศูนย์
ครับผม
แอน
แปดเก้าศูนย์แปด
คันกูปล่อยออกไปแล้ว
นะครับถ้าถูกก็มาเนาะถ้าได้โชคมาก็เป็นประธานร่วมกันก็ได้นะครับเนาะ ขอให้ได้โชคก่อน
สองตัวของกู
สองตัวนะครับ
กินน้ำก่อน
เพิ่น
เชิญ
โอ้ยพูดกับลีลาเนาะ พูดกับลีลาก็เปลี่ยนเนาะ
ตัวข้อแห่งครับ
พูดเขาแห้งแต่ เก้าศูนย์แปด
สองตัวของกู เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
สาธุ
กูเหลียวเบิ้งยืนนี่ พญาสร้างจากกีตำเรื่องมึงบอกหมู่มันเด้อ
ครับผม
มันสิมีบ่ คันมีกูสิให้เป็นผืนสี่เหลี่ยม
หืม
ผืนสี่เหลี่ยม ย่างออกมาเดี๋ยวนี้ คันมันมี อีใดบักใดสิเป็นกองเงา ย่างออกมาคู่กัน กูสิเบิ้งผู้ใดเป็นสายบุญแท้ กล้าให้ มึงกล้าให้กูกูกล้าให้มึงได้คือกัน อย่าให้ล่างเพิ่นต้องได้แลน กับในสิ่งจังสี กูบ่ให้ล่างแลน กูสิให้สายบุญ อีใดบักใดสิเป็นสะพานบุญสะพานพญาสร้างบาเมนพญาสร้างเข้าเสียกยักษ์กีตำเรื่อง ก็ให้มึงซื้อเอาเด้อกับปัด ผู้สร้างนั่นล่ะ กับกองเงา มันมีบ่ผู้ใดที่เป็นประธานกองเงาสายบุญแท้แน่นอน เป็นหยังอีกบัด มันว่าหยังขอแน่เพิ่นว่าขอแน่ กองเงา
กองบนกองยาวบ่ อ๋อเจ้าภาพกองยาว
สิบนเอาแม่นบ่
นั่น
คันมึงกล้าบนคือเสียงเรียงหน้ามึงสิว่าจังได บักนั่นซื้อหยัง ประธาน ประธานลงท่านมีอีกบ่เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดเอา เอ ซี
ให้พากันหมุนเอาเด้อหมุนเอาหมุนเอา
นะครับ เก้าศูนย์แปด
อย่าเผือก
เก้าศูนย์แปดนะครับ
อย่าเผือก
เก้าศูนย์แปดนะครับ เป็นเจ้าภาพด้วยกัน
แล้วก็อย่าอำอย่า
เก้าศูนย์
เด้อทุกคน
แอน
แปดเก้าศูนย์แปด
คันกูปล่อยออกไปแล้ว
นะครับถ้าถูกเข้ามาเนาะถ้าได้โชคมาก็เป็นประธานร่วมกันก็ได้นะครับเนาะ ขอให้ได้โชคก่อน
สองตัวของกู
สองตัวนะครับ
กินน้ำก่อน
เพิ่น
เงิน
โอ้ยพูดกับดีล่าเนาะ พูดกับดีล่าก็เปลี่ยนเนาะ
ตัวข้อแห่งครับผม
พูดเขาแห้งแต่
รอฟัง
เก้าศูนย์แปด
สองตัวของกู เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
สาธุ สาธุ สาธุนะครับผม
เก้าหนึ่งแปดหนึ่งนะครับทุกคน จดไว้แคปไว้ เก้าศูนย์แปด บน ข้างล่าง เก้าหนึ่งแปด
สาธุเออพี่น้องเอ้ย
แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง อ่าเด้อทุกคน
ฟังเอามา
แม่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม